กอรี่
ค่ะด้วยความที่ สามสิบสี่ แล้ว อยากสอบถามเรื่องแบบการมีทายาทบ้างนิดนึงค่ะ
แต่พรุ่งนี้ก็จะมีรีวิว
เหรอ ก็อยากมีไหมไม่อยากมีค่ะ
อ๋อ
ค่ะไม่อยากมีไม่อยากมีนะที่นี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่รักเด็กแต่ว่าก็ ยังไม่อยากมีแหละยังไม่ใช่มันมันมันเป็น destiny ที่ destination ของเราที่มันมันไม่ได้เป็นไปในทางที่มีเบบีแล้วอะค่ะก็เป็นในทางที่
ทำไม
create ผลงานมากกว่าแล้วก็ทำงานทำงานทำงานและทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะไม่มีเวลา แล้วก็คิดว่าคงจะไม่มีด้วย
ก็จะมีก็ต้องหาแฟนก่อนเนาะพี่พิ้งกี้เนาะ
ไม่เหงา
ใช่ก่อน ก่อนที่หาแฟนก่อน
จริงไม่เหงาบ้างหรอพี่พิ้งกี้แบบเนี้ย
ไม่เหงานะแล้วก็ถามว่ามีเบบีไม่คนไม่มีเบบีก็เยอะค่ะ
อ่า
เยอะมากจริงแล้วก็คนที่อายุสี่สิบไม่มีแฟนก็เยอะจริงๆ
ไม่หมั่นเคี้ยวเด็กบ้างหรอคะเจอเด็กแล้วหมั่นเคี้ยวจัง
ขออนุญาตเลยว่าบอกว่าเวลามีเด็กๆเนาะแล้วเวลาน้องน้องๆอ่ะ เออเข้าห้องน้ำอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนล้างไม่ได้ <laughs> คือแบบเป็นคนแบบทำทำอะไรแบบนี้แล้วเราแบบขนาดแบบเลี้ยงสัตว์อ่ะเรายังแบบว่า
อ๋อ
ต้องเตรียมพร้อมอย่างนั้นก่อนก่อนที่จะมีลูกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไปไปมีลูกแล้วแบบคุยฉันจะเลี้ยงอย่างเงี้ยคือมันต้องพร้อมก่อนนะคะตอนนี้เราเรายังไม่พร้อม
แล้วไม่กลัวการจบสายเลือดจากตรงเราเลยเหรอคะ
สายเลือดใช่ไหมไม่มีคนที่เป็นสายเลือด
แบบแอนไปเลย
ก็อาจจะก็ใครที่เฝ้ารออย่างคุณแม่หรือว่าครอบครัวก็อาจจะเดียนก็ได้
อ่า
อาจจะไม่มีนะคะคนสืบต่อไปแต่ก็อาจจะมีก็ได้ใครใครจะไปรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปได้ขนาด
ค่ะ
ก็ก็คงจะเป็นชีวิตที่เรื่องเกี่ยวกับความรักการแต่งงานมาก่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเครียดเลยนะคือคือถ้าจะมีวันหนึ่งก็มีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
อืมอืม
หรืออาจจะไม่มีก็ได้วันหนึ่งที่อยากมีแล้วมันไม่มีก็ ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วตัว
เรายังไม่รู้อย่างเงี้ยเราไม่คิดจะฝากไข่ไว้ก่อนเหรอ
อืม
เนี่ยแหละมีแต่คนบอกว่าจะไม่ทันแล้วเพราะสามสิบสี่ สามสิบห้ามันมันจะ dead deadline คือสามสิบห้าที่เขาบอกนะคะก็ยังไม่ทันสักทีก็เลยไม่รู้ว่าจะทันไหมก็ตอนนี้ก็คือ มีแต่คนบอกให้ไปฝากแต่ก็ยังไม่มีเวลาสักที
กลัว
ก่อนหน้านี้เห็นคุณแม่บอกว่าเราคิดอยากจะมีลูกแบบว่าไม่ต้องมี
กลัวไหม อ่า
ใช่
แฟนก็ได้
ใช่คิดคิดคิดถึงขนาดนั้นนะว่ามีลูกแต่ไม่มีแฟนหรือ
อ่ะ
หรือคิดถึงแบบต่างๆนานาแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญหรอกถ้ามันจะมีลูกหรือไม่มีลูกอ่ะมันเป็นเรื่องของเรามีความสุขไหมพอดีกว่าอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้าไม่มีแฟนเราก็คิดที่จะพึ่งแบบ ทางวิทยาศาสตร์
มันจะไม่มีขนาดนั้น <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูของของเอ๊ะแตงโมเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะเห็นไหมใช่
ไม่ทันแล้วไงไม่ทันแล้วไง ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไหม feel นี้
ใช่
feel นี้แต่ว่าเราเรายังไม่ถึงจุดนั้นแหละจุดนี้ของเราก็คือยังไม่ไม่นึกถึง baby ก็พอ
อ่าแผนไปไกลหน่อยแล้ววัยวัยแบบชราภาพของเราดูแลค่ะวันนี้ค่ะพี่พี่พิ้งกี้
ชราภาพก็ทำไมก็ มี money spend ให้คนอื่นดีกว่า
อ่า อ่าเราเตรียมมันนี่ไว้อนาคตของเราแล้ว
spend ให้กับคนรอบข้างให้กับเด็กๆน้องๆลูกๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยโอ้ยเพราะเราไปเซ็นสัญญากับลูกๆหลายของเพื่อนๆแล้วว่าเดี๋ยวพอเขาโตเราจะพาเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นไปค่ะเป็น nanny ไปใช่
ก็คือฝากฝังไว้จากฝากคนอื่นแล้ว
แม่เขากดดันเราไหมพิ้งกี้
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
ไม่กดค่ะไม่กดไม่กดแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะเป็นช่วงของ ไปงานแต่งงานเพื่อนไป <laughs> เป็นเพื่อนเจ้าสาวอย่างหยาดก็ก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะก็ก็เอ็นเอ็นดูแล้วก็เห็นเพื่อนแบบ
อ่า
happy มีความสุขค่ะก็อาจจะเลี้ยงลูกหยาดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามจริงๆเรามี moment เสียใจบ้างไหม
ไม่เลย
ถึงถึงช่วงอายุนี้แล้วอะ
ไม่เลยสบายตัวใครใครเป็นโสดแล้วเราจะเข้าใจว่าแบบเออไม่มีลูกไม่มีอะไรก็จะเป็นความสุขอีกแบบแต่ถ้ามีลูกก็จะเป็นความสุขอีกแบบที่มันเติมเต็มอะค่ะแต่ว่าในขณะนี้เราเติมเต็มตัวเองได้อยู่ก็ก็ happy ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างนั้นตอนนี้มีคนคุยหรือว่าแบบมี
มีคนจีบบ้างค่ะ
อืม
อื
ค่ะ
ก็ไม่เปิดใช่
ไอ
ม
ไหมพี่กี้
ฮะ
ไม่เปิดใจหรือว่า
ไม่เปิดหรอ
ยังยัง
หรือว่ามันฝังใจกับเรื่องความรักเรา
ไม่เลยไม่เลยครับ
หรือยังไม่โดนใจสักที
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนก็บอกแล้ว
ยังยืนยันว่าไม่อยากมีความรักเหมือนเดิมไหมคะเหมือนที่เคยให้สัม
มีค่ะอยากมีความรักค่ะ
อยากมี
แต่ว่ายังยังสบายตัวในการเป็นโสดแบบอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขดีค่ะ
ผู้ชายแบบของเราในวัยสามสิบสี่นี่คือยังไงแล้วคะพี่พิ้งกี้
ฮะก็ต้องครบจบทีเดียวปะ
อ่า
เป็นคนที่แบบเออก็คงจะต้องเป็นคนที่ไม่ต้องพูดเยอะละค่ะก็คงจะเป็นคนดีคนดีสำคัญเลยอืมคนดีแล้วก็สปอร์ตใจดี
เออ
อะไรก็ได้แหละเอาตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
อันอันนี้คนที่เข้ามาเป็นแวดวงธุรกิจนักธุรกิจหรือว่า
มันมันมันเรื่อยๆอะค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับใครมากมายก็คือเป็น มันไม่ค่อยเอาจริงนะพอเราจะเปิดใจมันก็จะไม่มีใครเข้ามาหรอกวันที่เราแบบเฉยๆก็จะมีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบลักกระปิดลักกระเปิดต่อไปแต่ว่าถามว่าณตอนนี้ก็พูดตรงๆว่าก็ยังไม่มีใครที่ที่สามารถจะเข้ามาอยู่ในใจอะค่ะ
ส่วนใหญ่วัยไหนคะพี่พิ้งกี้ที่เข้ามาหาเราวัย
แต่แต่
ตอน
เด็กวัยผู้ใหญ่
วัยวัยวัยเหรอ
วัยวุฒิ
ตอนนี้เหรอ วัย
เยาวรุ่น
เยาวรุ่น
วัยไหน
เยาวรุ่น
เยาวรุ่นเยาวรุ่น
วัยไหนก็ได้วัยไหนก็ได้สามสี่สามห้าแล้ว
อย่างตอนนี้มีเข้ามาแบบเยอะมาที่มาจีบ
อ๋อ
เยอะไหมคะ
จีบเราเนี่ย
ไม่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 เยอะ
เป็นสิบไหมคะ
ถึงสิบไหมคะพี่เก
เกินไหมคะ
โอ้ยสิบวันนี้คืออะไรต่อคิว
เป็นเป็นไหมเกิน
สิบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่มีไม่ถึงขนาดนั้นค่ะไม่มีค่ะ
อ่าพี่กี้ส่วนมากเพื่อนแนะนำหรือว่าเราเขาเข้ามาเอง
อืม ไปเจอเองเออ
ก็ลมพัดลมเพแล้วกันหนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงก็ลมพัดลมเพมาแล้วกัน
มันเหมือนเรามีกำแพงสูงขึ้นไหมจากแบบจากที่ตอนเนี่ยแบบมันคนมาเลยเข้ามา
เออ
เอาจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ค่อยไปเปิดตัวไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวอะไรกับใครอะค่ะก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้พบปะผู้คนมากสักเท่าไหร่แต่ณวันนี้เอาจริงๆนะ happy happy เลยอะอืม happy ในแบบนี้จริงๆใช่จ้ะ
ในในแบบโสดของเรา คิดว่าจะโสดแบบนี้อีกนานไหมคะพี่
อ่าก็ก็ระยะหนึ่งละไปเรื่อยๆวันหนึ่งจนทุกคนแต่งงานกันหมดอาจจะ <laughs> อ่ะลงเอยจ้ะ
อ่า
พอถึงถามถึงเรื่องเจ้าสาวบ้าง
ว่าไป
เออเป็นเจ้าสาว
ตอนนี้เป็น ตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ตื่นเต้นเหรอคะก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าชุดนี่เพื่อนนี่คือแบบดีไซน์แบบเยอะมากค่ะแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวน่าจะหลายคนนะคะในวงการก็น่าจะหลายคนก็ มันตื่นเต้นเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการมาด้วยกันหยาดพิ้งกี้ขวัญ
ค่ะ อืม
แล้วไปแล้วคนหนึ่งก็คือหยาดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่น่าจะเป็นงานที่น่าจดจำสำหรับเราอะค่ะ
อย่างมีตีมีตีกันบ้างไหมครับแบบชุดเชิ้ต
เออ
เขาตีกันในกลุ่ม
เออ
เขาก็คงคุยกันนะคะหมายถึงว่าไม่ได้คำว่าตีแต่ว่าก็คงแบบเอ๊ยยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าแซ่บมากเจ้าสาวแซ่บมาก
อ๋อ
แสดงว่าเราโดนเบรกไว้ก่อนหรือเปล่าว่าอย่าเกินหน้าเกินตา
เราอะเราแบบว่าสบายสบาย
โอ้ย
เราอะสบายสบายแต่ว่าแต่ว่าเจ้าสาวอะแซ่บมากจริงขอบอก
แรง
อ่า
ต้องพูดไว้แค่นี้
เราเราดูแลส่วน
เออ
ยังไง
ไหนอะพี่กี้
ฮะ
เราดูแลส่วนไหนของ
เราดูแลส่วนไหน
เราก็เป็นเป็นงานกลางคืนไปค่ะ
อ๋อ
เป็นงานงานงานแบบปาร์ตี้ไปตอนตอนคืน
เราต้องต้องสอบไหม
คะ
สอบเพื่อเพื่อนไหมคะ
อ่า soft สิคะ
อ่า
แต่แต่ชุดที่เพื่อนให้ผ้ามามันไม่ soft อ่ะ
อ๋ออันนี้เพื่อนให้ด้วย
ผ้ามัน เพื่อนให้มาคือผ้ามันสวยมากค่ะแล้วก็
เพื่อนกะแบบจะกันซีแล้วใช่ไหมคะ
เอ่ออาจจะเอาแบบเรียบหรูเรียบชิวๆพอค่ะประมาณนั้น
อ่า
ยินดีกับเขาแค่ไหนพี่พิ้งกี้เห็นถึงความสำเร็จในวันเนี้ย
ฮะ ยินดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเออวันนี้ก็อาจจะอาจจะเป็นวันที่แบบ เขาเรียกอิ่มเอมสำหรับเพื่อนแล้วเป็นมันเป็นจุดของเพื่อนที่แบบครบวัยที่ควรจะมีมีครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สามสิบกว่าจริงๆก็ก็ช้าไปแล้วนะบางคนนะคะแต่ว่าสำหรับเรานี่ถือว่าเราทำงานกันมานานแล้วก็วันนี้ก็ดีใจกับหยาดแล้วก็ดีใจกับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเพื่อนด้วย
ค่ะ มีแอบแซวไหมคะว่ารอเลี้ยงหลานแล้วนะอะไรแบบ
happy เอ่อยังไม่ถึงแซวค่ะแต่ต้องไปดูวันนั้นว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเพราะว่าอ่ะก็ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะกว่าจะถึงก็ก็ต้องไปลุ้นกันว่าวันนั้นจะเป็นไงแต่ว่าก็น่าจะน่ารักเนาะ
ค่ะ
น่าจะน่ารักมากค่ะลูก
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่ง